เพราะงั้นใน สิบเอ็ด หมวดเนี่ยค่ะ พี่หนิงใช้การประเมินอย่างไร ก็มีสเกลการประเมินก็คือว่าศูนย์แต้มเนี่ยก็คือแบบเอ้ยมันเป็นเรื่องที่เราควรทำแต่เราไม่ได้ทำเลยเนาะหนึ่งแต้มก็คือทำทำหยุดหยุดเคยทำแล้วมีงานอื่นด่วนเข้ามาไอ้แผนงานนี้ก็เลยไม่ได้ทำต่อไอ้นี่ก็ไม่ได้บันทึกประวัติอันนี้ก็ไม่ได้บันทึกข้อมูลอันนี้ก็ไม่ได้อัปเดตให้มันเป็นปัจจุบันอันนี้พี่หนิงเรียกว่าทำทำหยุดหยุดก็ให้คะแนนตัวเองหนึ่งส่วนคะแนนตัวเองสองก็คือมันถือเป็นมาตรฐานมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาดูมีความอัปเดตมันดูเป็นการที่รองรับการเติบโตขององค์กรรองรับการเติบโตของพนักงานและ เอช อาร์ เราเองก็มีการทำงานในเชิงกลยุทธ์นะคะไม่มีการขัดตกบกพร่องใดๆเพราะงั้นในหมวดนี้มันเป็นการประเมินคะแนนและเมื่อเราได้คะแนนออกมาแล้วเนี่ยค่ะพี่หนิงก็มานึกวิเคราะห์ต่อในเรื่องของว่าคำว่ากลยุทธ์เนี่ยค่ะมันมีความเกี่ยวข้องในปัจจัยย่อยๆอีกบางเรื่องนะคะเช่นหนึ่งเออมันทำได้ทันทีไหม